สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยว พระเจดีย์กลางน้ำนะครับ ที่นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ท่านดูสถานที่ท่องเที่ยว ในนี้มีป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำอัญมณีหนึ่งเดียวในจังหวัดระนองระยองนะครับ ท่านดู ผมให้ท่านชม ความสวยงามของธรรมชาตินี้นะครับท่านดูเขาเขียนว่า นวัตกรรมทุ่นกักขยะลอยน้ำ แล้วท่านดู นี่คือคนเอ่อเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นอะไรผม ไม่ทราบนะครับผมมาเป็นครั้งแรกนี่ท่านดู นี่คือสะพานที่ผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นภาพที่สวยงามทีเดียว ผมมาในตอนขณะนี้เป็นวัน ไม่ใช่วันหยุดราชการแล้วก็เป็นวันในเวลาบ่ายสองโมง มันต้องเย็นๆนะครับคนก็จะมา เดินออกกำลังกายกันนี่คือข้างขวาผมเป็นป่าแสม ท่านเห็นไหมครับนี่ต้นแสม นี่ นี่คือธรรมชาติที่ ดีนะครับ เห็นไหมครับ สวยทีเดียวเลยนะครับดู ดูสะพานสิสะพานนี่ผมเดินแล้วนี่ก็ทำอะไรกันนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เรือพวกนี้ เหมือนกับจะไปแข่งกัน และท่านดูตรงไกลๆนั้นเป็นสะพานโอ้โหสวยจริงๆเลยครับ เพื่อนๆทั้งหลาย แจ๋วจริงๆ ไปไหนกันครับ จะไปไหนกันครับ เป็นนัก เป็นนักท่องเที่ยวหรืออะไรฮะ เป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าฮะ อ๋อทำ ดูแลน้ำ ฮะ อ๋อก็ว่าแล้ว <laughs> เอาขอให้ชนะนะขอให้ชนะ นี่คือปะเจอเขากำลังซ้อมเรืออยู่นะครับ ท่านดูวิวที่ระยองมีอย่างนี้ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายผมก็เป็นป่าชายเลน อ่าเป็นต้นแสมสูงเลยนะครับที่ระยองที่ จังหวัดนี้นะครับเป็น จังหวัดที่มีป่าชายเลนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ท่านดูเห็นไหมครับผมให้ท่านดูว่านี่ผมย่อให้ท่านดูนะครับเห็นไหมครับ เรียกว่าป่าแสม เยอะรกชัดทีเดียว ถือว่าเป็น ที่อุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ เรือเขาก็ซ้อมกันนะครับ เดี๋ยวท่านดูสิครับทางไกลๆนั้นก็เป็นถนน เห็นไหมครับถนนที่มีรถวิ่งเข้ามา เดี๋ยวเรากลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมเห็นเรือลำเมื่อกี้ก็ลักษณะเหมือนเรือแข่ง แล้วก็แข่งจริงๆนะครับเขาบอกว่าเขาฝึกซ้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งทาง ไกลๆนู่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะก็จะเดินขึ้นไปนะครับ นี่คือจังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยองอยู่ในตาม ตัวอำเภอเมืองเลย ชื่อพระเจดีย์กลางน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้ท่านได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ
เพื่อนๆดูครับ
เขาเขียนว่าติดต่อล่องเรือชมป่าชายเลนรอบ เกาะเจดีย์กลางน้ำ แล้วก็มีเบอร์โทรให้ท่านลองดูนะครับเผื่อท่านจะได้มากัน โดยโดยกลุ่มล่องเรือป่ากลางเมืองปากน้ำระยองนะครับ ดูวิวนะครับวิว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 เราดูวิวดีกว่า ดีกีที่เราจะเดินลงไปขึ้น เรือนะครับในขณะนี้มันเป็นเวลาที่ ชาวบ้านทำงานกันก็เลยนี่ เห็นไหมครับท่านดูวิวสวยไหมสวยไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปกัน เราจะเดินข้ามไปกันนะครับ เห็นไหมนี่คือ เจดีย์กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปกัน มีอะไรดีๆจะให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับ จะได้ มี ความสุขของชีวิตคนเราก็ต้องหาสิ่งสวยๆงามๆมา ทำให้เรามีความสุขกัน ชีวิตเราก็ไม่ได้ อะไรกันมากมายเราก็ต้องหา สิ่งบันเทิง เริงรมแก่ ตัวเรานะครับ แล้วดูตรงนี้สิครับ เขาสร้างอะไรแปลกๆนี่ท่านดู ระยองที่เที่ยวเยอะนะครับเป็น ดินแดนที่ติดกับทะเล มีเกาะแก่งเยอะแยะแล้วก็ยังมี อาหาร ทะเลเยอะแยะเลยนะครับ ท่านมาที่นี่ก็สามารถเที่ยวเกาะ เที่ยว ซื้อของพวกเกี่ยวกับ ทะเลนะครับกุ้งหอยปูปลาเยอะ อันนี้ตรงนี้ก็เขียนว่าอาคารศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษา เห็นไหมครับนี่ห้องน้ำเขาทำด้วยความสวยงามทีเดียว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆ เข้าไป เดินป่าชายเลนกันใน ตอนนี้นะครับ นี่ท่านดู ป้ายอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาเขียนว่า โครงการป่าในเมืองจังหวัดระยองป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำอัญมณีอัญมณีแห่งหนึ่งเดียวในระยอง พื้นที่โครงการป่า ตามมาตรานุมาตรานี้ ดำเนินกิจกรรมใดๆในพื้นที่แห่งนี้ต้องได้รับอนุญาต และความเห็นชอบจากจากทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง และอันนี้ก็โครงการป่าชายเลน ในเมืองจังหวัดระยอง นี่ครับท่านดู นี่คือวิวทิวทัศน์ ที่ย่อให้ท่านได้ชมกันนะครับ เอาละครับเราไปดูของจริงกันดีกว่า เพื่อความบันเทิง จำเริญใจ เราจะขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปป่าชายเลน ตรงนี้จะมีทางแยกซ้ายแยกขวาเหมือนกับป่าชายเลนที่จังหวัดชลบุรีเลยนะครับ ทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีทางตรงก็มี อันนี้ต้องเรียกว่าสี่แยกเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเดินครับเดินเดิน เดินเดินเดินเราก็เดิน เราไปดูนะครับว่า นี่คืออะไรท่านดูสะพาน เห็นไหมครับสะพานโอ้โหสร้างด้วยความแปลกประหลาดดีนี่คือตัวยึด เขาเอาโครงเหล็กอันนี้ยึด ท่านเห็นไหมครับยึดยึดยึดกับพื้นแล้วก็ยึดตรงนี้เพื่อดึงลังเอาไว้ดี การสร้างที่อัศจรรย์ และนี่ก็คือ ป่าชายเลน ฝั่งซ้ายคือป่าชายเลนนะครับ ท่านดูเห็นไหมครับ เขาสร้างด้วยความสวยงามทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดูผมจะวิ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูจนครบ ตรงนี้ก็คือ ไปเลยไม่ต้องกลัวเรา ฝามือก็เป็น ที่พักของ บ้านเรือนคนนะครับมีเรือ ท่านดูต้นแสม ต้นใหญ่มากเลย แสดงว่าระยองที่นี้มี ป่าชายเลนที่ อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมครับท่านดู ป่าชายเลน แล้วก็เจอนักท่องเที่ยว สองท่านมาเดิน เราไปกันเลย ให้เพื่อนๆได้ดูท่านดูป่า ป่าชายเลนที่มีต้นไม้ที่ขึ้นแบบ ต้นใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวท่านดู นี่คือเข็นแสมขาวนะครับแสมขาว แต่ก็ไม่ขาวท่านดูต้นไม้ใหญ่ใหญ่มากเลยท่านดูเห็นไหม โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ระยองดีถือว่า อนุรักษ์ป่าชายเลนได้ยอดเยี่ยม เพราะว่า หน่วยงานที่นี่ รัก ความเป็นธรรมชาติ เราขอปรบมือให้กับ คนจังหวัดระยองทุกท่าน ที่ดูแล ป่าแสม ต้นแสม และ ธรรมชาติ แห่งท้องทะเล ขอชื่นชมนะครับ ผมมาเที่ยวระยองมา ดูป่าแสมแล้วรู้สึกว่า ดีมาก เพราะบางท่านบางที่ ทำลายเสียดายนะครับ เราเป็น มนุษย์เราต้องรักธรรมชาติ ผมก็จะวิ่งแล้วนะครับ ไม่ให้ ภาพมัน ให้ท่านได้เก็บวิวเยอะๆนะครับ เขามีเรือล่องนะครับแต่ตอนนี้ เป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาล่องเรือ คอยพายเรือก็ไม่อยู่ เห็นไหมครับผมมาเจอตรงนี้ก็มาเจอ ทางแยกอีกแล้วครับ นี่พื้นเปียกแสดงว่าฝนเพิ่งตก นี่ก็คือจังหวัดระยองที่ ได้ดูแล ป่าไม้ ป่าแสม ขอ ยกย่องและ อยากให้อนุรักษ์ไว้อย่างนี้ตลอดไปนะครับ ดูซ้ายขวาผมเป็นต้นแสมนี่ผมจะถ่ายให้ท่านชมเห็นไหมรากมันยึดกัน อัศจรรย์นะครับ ซึ่ง เกรงว่า คนรุ่นหลังจะไม่ได้เห็นกัน และนี่คือสะพาน นี่เดินขึ้นสะพานได้นะครับ สวยครับดู มีความสดชื่นทีเดียว กงกลางใบเล็กโอ้มีต้นโกงกาง นี่ผมขึ้นสะพานแล้วนะครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ เห็นไหมครับสะพาน ซึ่งจะเดินไปทางไหนผมก็ยังไม่รู้ ท่านเห็นไหมครับเรือแล้วเยอะแยะไปหมดเลย ดีมากเลยนะครับที่นี่ เย็นๆคงจะมีคนมา ออกกำลังกายกัน มาวิ่งกันแน่นอนเลย ดีครับดีจริงๆ ที่ชลบุรีก็มีนะครับ แต่รู้สึกจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง ผมถ่ายยาวไปเลยนะครับ สะพานที่ผมเดินอยู่นี้ก็ ท่ามกลาง ป่าแสม เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมขึ้นสะพาน แล้วผมก็ลงมาแล้ว นี่คือสถาปัตย์ของ การสร้างนะครับ สุดยอดจริงๆเลย เอาละครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะว่าที่นี่ มาดู ป่าโกงกางน้ำช่วงนี้น่าจะ เต็ม เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงน้ำ ท่วมแล้วก็ช่วง หน้าฝนนะครับมิฉะนั้นก็จะได้เห็น เขาเรียกว่าปลาจ้ำพวด นะครับซึ่งตอนเด็กๆผมจะเห็นเยอะ แต่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ เพื่อนๆดูครับเขาจะทำ ศาลาให้คนนั่งพักผ่อนนะครับเพื่อรับประทานอาหารก็ได้นะครับแต่เราต้อง รักษาธรรมชาติอย่าทำสิ่งโสโครกลงไปนะครับ เพราะ ผืนดิน ผืนนี้ก็ เป็นแหล่งที่ว่า สุดท้ายนะครับไม่อยากให้คนมารบกวน ลุกล้ำเข้าไปในทะเล ท่านดูต้นไม้แปลกๆนะครับ ถ้าสัตว์ทั้งหลายพูดได้คงจะบอกว่า มนุษย์เอ๋ยอย่ารุกรานเราเลย เราไม่มีที่อยู่แล้วอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าเขาพูดได้นะครับ เพียงแต่เขาไม่พูด หรือพูดไม่เป็น ฉะนั้นเราต้องพยายามอย่าไป ทำลายธรรมชาติ อย่าไปรุกล้ำจนเกินไปนะครับ ชมเพลินๆนะครับ